สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox ในแมปที่มีชื่อว่า Ninja Master นะครับ ผมได้สัญญากับคุณผู้ชมไว้ว่าผมจะไปตะลุยแมปที่มีชื่อว่าด่าน Frost Land นะครับ วันนี้ครับผมไปฟาร์มดาบมาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าดาบโหดไหมนะครับ ผมลองไป test ดูแล้วว่าผมฆ่าไอ้ Frost Ninja ได้นะฮะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าพอได้ไหมครับสำหรับดาบที่ผมมีนะ ไปครับ ไปดูกันเลยครับ เนี่ยอันนี้คือดาบที่ผมมีนะครับเดี๋ยวผมถือดูครับ นี่ครับ ผมไม่รู้ว่ามันสู้ Frost Ninja ได้ไหม คือผมเคยเอาไปสู้นะ ผมฆ่าเกือบไม่ตายเลยครับ คือใครเกือบไม่ตายครับ คือไอ้ Frost Ninja เกือบไม่ตายครับ คือมันเป็นอะไรอ่ะ เนี่ยดูเลือดผม1,100นะครับ ดูเลือดมันนะ1,200อะว้าย กูยังไม่ไปทำอะไรตายเลยนะเว้ย ฟัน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  เอาเฮ้ย ฟันไม่โดนนะ นี่เนี่ย ต้องปรับเป็นนะมุมมองสิงตัวเองนะ <laughs> ไอ้มุมมองนี้ผมเรียกมุมมองสิงตัวเองนะครับ ผมเรียกงั้นนะฮะ คือเมื่อก่อนนี้ผมเรียกว่า มุมมอง FPS นะฮะ แต่หลังผมเรียกมุมมองสิงตัวเองนะฮะ <laughs> คือไอ้มุมมองเนี้ยใครเป็นคนคิดชื่อครับ พี่ผมคิดชื่อให้นะฮะ โอ้โห มันโหดกันอย่างนี้อ่ะ โอ้โห เดี๋ยวผมจะอัปเกรดดาบด้วยนะครับ เฮ้ย ฆ่าไม่ตาย เปิดชิปล็อกแล้วนะ โถ่เอ้ย นี่ไง level up นะ คือผมอยากรู้ว่าเลือดเนี่ยมันเพิ่มได้ไงนะ ผมงงมากนะฮะ ถ้าใครรู้ เคยเล่นก็บอกได้นะ ผมลืม ผมลืมเปิดไอ้นั่นนะฮะ ฟีเจอร์ความคิดเห็นนะฮะ <laughs> ลืมอะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ เดี๋ยวผมดูตอน level up ด้วยกันนะว่าเลือดมันเพิ่มได้ไงนะ จะตาย <laughs> จะตายแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวพอก่อน พอก่อน พอก่อน เดี๋ยวผมไป ขายนินจิสึก่อนนะครับ นินจิสึคืออะไรนะ ถ้าคนที่เพิ่งมาเล่นนะ ก็นี่นะครับ เห็นเมาส์ผมไหมครับ ดำๆนะ แต่ตรงแดงๆนะ ที่มี20,000เนี่ยคือนินจิสึนะฮะ ถ้าใครไม่รู้นะ อันนี้ผมบอกคนที่ไม่รู้นะ คนรู้ก็ไม่ต้อง ก็อย่ามาด่าผมว่าไอ้โง่เลยกันนะฮะ <laughs> ว่าแบบ โอ้ ใครๆเขาก็รู้จักนินจิสึนะฮะ บางคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ นะ ดาบแดงนะฮะ เอ้า <laughs> ผมลืมอีคลิปนะฮะ แป๊บนะ เอาเฮ้ย โอเค อีคลิปแล้วนะครับ มา ไม่รู้ดีขึ้นไหมนะ สำหรับดาบนี้ ชิปล็อกก่อน มา โอ้โห นี่เนี่ย ลองฆ่า Water Ninja นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตีไวนะ ตีไวแล้วเลือดผมน้อยลงกว่าลดน้อยลงกว่าเดิมนะฮะ ตอนแรกเลือดนี่ลดซะเยอะเลยนะผมอะ เพราะว่าผมมาอยู่ใกล้เขาไปแน่เลยอะไอ้พวกไอ้ฟอสนินจาเนี่ย โอ้ยโหดเกินไปไหม อ๋อ ผมรู้แล้วว่าทำไมเลือดผมเพิ่มขึ้นครับ คือไอ้ถ้าเลเวลผมอัพเนี่ยเลเวลตรงเนี้ย คือเลือดจะเพิ่มนะครับ อันนี้บอกสำหรับคนที่ไม่รู้ด้วยนะว่าคนที่ไม่เคยเล่นอ่ะ ผมบอกก่อนนะครับ แปลว่าเลือด นี่ผมรู้ว่าเลือดผมเพิ่มได้ไงก็คือเพิ่มทางนี้นะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าคลิปสั้นไหมนะฮะ คือ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ฮะสวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับคุณผู้ชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์นะฮะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ บายครับ ไปแล้ว แค่นี้แหละ <laughs> ฮิ